ายแผนภาพกล่องนะคะมาดูลักษณะของแผนภาพกล่องนะคะเมื่อวานนี้เราก็ได้ เรียนไปแล้วนะคะว่าวิธีการเขียนแผนภาพกล่องเป็นยังไงใช่ไหมเราก็เมื่อวานเราเขียนแผนภาพกล่องกันแล้ววันนี้เราจะมา มาแปลความหมายนะคะ อ่าสมมติคุณครูจะดูนักเรียนดูกล่องสีชมพูนะคะ กล่องสีชมพูเป็นคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ส่วนกล่องสีน้ำเงินเนี่ยเป็นคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์นะคะ อ่าที่เรา เรียนเมื่อวานนี้เนาะเราก็จะรู้แล้วว่าเฮ้ยค่าจุดต่างๆเนี่ยนะค่าจุดแต่ละจุดเนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมคุณครูทบทวนให้นะคะ ตรงนี้มันคือจุดต่ำสุดนะคะเนี่ยค่าต่ำสุด อันนี้ค่าต่ำสุดนะคะ อันนี้ค่าสูงสุดนะคะสูงสุด ส่วนตรงนี้จะเป็นคอไทยที่หนึ่งเนาะคอไทยที่หนึ่ง คอไทยที่สองแล้วก็คอไทยที่สามใช่ไหมคะ อ่าในในแต่ละช่องนะคะแต่ละช่วงนะคะมันจะคิดเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะนักเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ละช่วงอย่างนี้นะคะเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมแล้วมันก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเนี่ย ซึ่งมันจะถูกแบ่งเป็นสี่ช่วงพอดีเลยค่ะนักเรียน สี่ช่วงช่วงละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ รวมแล้วก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่าการแปลความหมายแผนภาพกล่องแปลยังไงมาดูนะคะ คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ นะคะ นักเรียนดูคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์เขาจะแปลความหมายอย่างนี้ค่ะคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงสิบเก้า นักเรียนดูสิบเก้าคือตรงนี้นะคะช่วงสิบเก้าถึงยี่สิบคะแนนนะคะนักเรียนเห็นว่าเส้นมันสั้นใช่ไหม เส้นมันสั้นก็คือข้อมูลมันมีการกระจุกตัวมากกว่าช่วงอื่นๆค่ะ เนี่ยค่ะ ข้อมูลมีการกระจุกตัวมากกว่าช่วงอื่นๆเนื่องจากความยาวในช่วงนี้น้อยที่สุดนะคะ อ่ะ ทีนี้การแปลคะแนนวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงเก้าถึงสิบห้าคะแนนค่ะก็คือตรงนี้นะคะ เก้าถึงสิบห้าคะแนนตรงนี้นะคะ ข้อมูลมันมีการกระจายตัวมากที่สุดค่ะเพราะอะไรเพราะว่าความยาวในช่วงนี้มากที่สุดใช่ไหมคือช่วงนี้มันยาวที่สุดนักเรียนจะเห็นว่ามันยาวใช่ไหมนั่นหมายถึงว่าข้อมูลมันมีการกระจายตัวมากค่ะ แต่สิบเก้าช่วงสิบเก้าถึงยี่สิบเนี่ยข้อมูลมีมีการกระจุกตัวมากกว่าช่วงอื่นนะคะเพราะว่าความยาวมันสั้นเนาะ ทีนี้มาดู คะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ในช่วงสิบห้าถึงสิบเจ็ดคะแนน วิทยาศาสตร์สิบห้าถึงสิบเจ็ดคะแนนก็คือช่วงนี้นะคะคอไทยที่หนึ่งมาถึงคอไทยที่สองเนี่ยนะคะ มันเป็นอ่าและก็ในช่วงในช่วงของ คอไทยที่สองมาหาคอไทยที่สามก็คือช่วงนี้นะคะ สิบเจ็ดถึงสิบเก้าคะแนนนะคะช่วงนี้นะคะเนี่ย มันจะมีการกระจายตัวใกล้เคียงกัน นะคะ มันกระจายตัวใกล้เคียงกันเพราะว่าอ่าช่วงมันใกล้ๆกันใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เขาบอกว่านักเรียนประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งห้องเนี่ยสอบวิชาวิทยาศาสตร์ได้สิบห้าคะแนนขึ้นไปดูยังไงคะนักเรียนตรงนี้นะคะสิบห้าคะแนนขึ้นไปตั้งแต่ตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ มี เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าทำไมรู้ว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คุณครูบอกแล้วว่าแต่ละช่วงมันคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นนักเรียนที่ มีคะแนนสอบวิชาวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ สิบห้า คะแนนขึ้นไปเนี่ย ก็เลยมีประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นี่คือการแปลความหมายนะคะ อ่าถ้าคุณถ้าคุณครูถามว่านักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล่ะ เอออ่าขอโทษค่ะนักเรียนที่ได้คะแนนน้อยกว่า สิบห้า คะแนนล่ะมีประมาณเท่าไหร่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมเราก็ดูช่วงอย่างนี้นะคะแค่นี้ไม่ยากนะคะ อ่าทีนี้มาดู การแปลความหมายของการสอบวิชา คณิตศาสตร์นะคะคณิตศาสตร์ จะเป็นสีฟ้านะคะคณิตศาสตร์จะเป็นสีสีฟ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะคะ อ๋ออันนี้ของวิทยาศาสตร์ยังไม่จบนะคะเขาเขาเขาแปลคะแนนของ คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ทั้งสี่ช่วง มีการกระจายตัวใกล้เคียงกันอ๋ออันนี้ของคณิตศาสตร์คณิตศาสตร์ นักเรียนดูแต่ละช่วงค่ะ ทุกช่วงนะคะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันใกล้เคียงกันเนาะเนี่ยมันใกล้เคียงกัน นะคะ คือความยาวความยาว ความสั้นเนี่ยมันมันไม่ได้ต่างกันเยอะใช่ไหมคะ เขาก็เลยแปลคะแนนรวมๆเลยว่าอ่าคะแนนสอบวิชาคณิตศาสตร์ทั้งสี่ช่วงเนี่ยมีการกระจายตัวใกล้เคียงกันนะคะ ส่วนในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ นะคะตรงนี้นะคะ มีการกระจายตัวน้อยสุด อ่าเนื่องจากความยาวของช่วงนี้สั้นสุดใช่ไหมเนี่ยตรงนี้สั้นสุดนะคะของคณิตศาสตร์ อ่านักเรียนก็ลองแปลความหมายมาเลยนะคะไม่ผิดนะคะนักเรียนจะอธิบายช่วงไหนก่อนก็ได้ นะคะไม่ผิดขอแค่เราเราสามารถอธิบายแผนภาพกล่องแต่ละแผนภาพได้นะคะ ทีนี้เขาบอกว่านักเรียนประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของนักเรียนทั้งห้องสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้คะแนนไม่เกิน สิบสอง คะแนนเห็นไหมเนี่ย สิบสอง คะแนนอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สอบได้วิชาคณิตศาสตร์ไม่เกิน สิบสอง คะแนน หรือนักเรียนอาจจะไม่แปลความหมายอย่างนี้ก็ได้ค่ะ นักเรียนอาจจะบอกว่านักเรียนประมาณ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งห้องสอบวิชาคณิตศาสตร์ได้ สิบห้า คะแนนขึ้นไปอย่างนี้ก็ได้นะคะ นักเรียนจะแปลแปลความหมายของช่องไหนช่วงไหนก็ได้นะคะ ไม่ผิด อันนี้เป็นการอ่าน แปลความหมายของแผนภาพกล่องนะคะ ให้เราดูแผนภาพให้ออกนะคะ แล้วก็สามารถอธิบายได้แค่นี้นะคะ ไม่มีอะไรยาก อ่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะสั่งงานนะคะ ของวันนี้นะคะ อ่า คุณครูจะให้ลองแปลความหมายของแผนภาพกล่องนะคะ สัก สองข้อนะคะ นักเรียนแปลความหมายมาเลยไม่ผิดนะคะ นักเรียนดูหน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ อ่า หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ด สองร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ แบบฝึกหัด หกจุดสอง นะคะ แบบฝึกหัดจุด หกจุดสอง เขาบอกว่าให้อธิบายการกระจายของข้อมูลในแต่ละช่วงนะคะ นักเรียนก็แปลความหมายคล้ายๆตัวอย่างนี้นะคะ ตัวอย่างมันมีในหนังสือนะคะ ที่คุณครูพูดไปเมื่อกี้นะคะ มันจะอยู่ในหนังสือหน้าสองร้อยสามสิบสามนะคะ หน้าสองร้อยสามสิบสาม อืม ให้ทำนะให้นักเรียนทำข้อหนึ่งใหญ่นะคะ ข้อหนึ่งใหญ่มีสองข้อย่อย ข้อหนึ่งใหญ่นะคะ มีสองข้อย่อย นะคะ หน้าสองร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ